สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของ Miniboy นะครับวันนี้มาอยู่กับวินอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับวินจะมารีวิวเจ้าตัวของ Sony ZV-E สิบ นะครับที่ออกมาเป็นกล้องน้องใหม่เลยจากค่าย Sony สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเขาพัฒนามาจากเจ้ากล้อง Sony ซี วี วัน ที่ปีที่แล้วเขาได้ออกมาเป็นกล้อง Compact นะครับซึ่งตอบโจทย์กับหลายคนมากๆที่ออกมารีวิวกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง mirrorless นะครับที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นั่นเองนะครับจะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกระทัดรัดนะครับแล้วก็ลักษณะ body เนี่ยค่อนข้างที่มีความกระชับเวลาถือไปไหนด้วยก็แล้วแต่อะไรเงี้ยฮะแต่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วยในค่าย Sony นั่นเองเลยนะครับ แต่ว่าเอ๊ะสงสัยนิดนึงไหมครับว่าทำไมเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยมันแอบคล้ายกับเจ้า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับต้องบอกว่า body คล้ายๆกันมากเลยนะครับไม่แน่ใจว่าทาง Sony เนี่ยเอาตัวนั้นมาดัดแปลงข้างบนถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะครับก็จะมีตัวถ่ายวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงใหญ่เลยแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวถ่ายกดชัตเตอร์รูปภาพนั่นเองนะฮะ เราก็จะมีเจ้าตัวปุ่มเล็กๆอันเจ้าไฟตัวหน้าถ้าเกิดว่าเราอัดวิดีโอไปเราก็จะได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังอัดวิดีโออยู่ครับจะได้ไม่เสียเวลาในการถ่ายทำนั่นเองมาดูแล้วลืมกดถ่ายเพราะว่าไม่มีตัวไหนบอกเลยว่าเรากำลังถ่ายวิดีโออยู่ครับของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีรูหลายรูมากๆเลยนะครับนิดนึงครับใส่ไว้ใส่หูฟังเพื่อที่จะฟังเสียงนะครับว่าเสียงเนี่ยเข้ากับตัวเครื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางครั้งในการต่อไมค์แล้วเนี่ยหลายคนพลาดตรงนี้นะครับวิดีโอดีมากๆเลยแต่ว่าเสียงไม่เข้าวันนี้นะเสียดายมากๆเลยทีเดียวอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายๆคนก็คงอาจจะ เห็นกันไปแล้วว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเขาให้ตัว flip ข้างมาซึ่งแล้วแต่ความถนัดเลยว่าแต่จริงๆแล้วนะฮะวินชอบ flip ขึ้นบนมากกว่าเพราะว่าง่ายต่อการดูนะฮะแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็ลงมาข้างบนเนี่ยเอาไว้เสียบนะครับก็รู้สึกว่ามันก็ง่ายแล้วก็น่ารักดีเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวิดีโอที่วินถ่ายเนี่ยจะประมาณไหนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะเพราะว่าเอาไปถ่ายข้างนอกแล้วก็ใช้จริงแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะดูว่ารีวิวที่วินใช้ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันประมาณแบบประมาณไหนสวยไหมมีการสั่นดีไหมหรือว่ายังไงยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูใน ไอ จี วินได้เลยนะครับวินใช้เจ้าตัวนี้นะครับในการถ่ายวิดีโอนะครับที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะครับต้องบอกว่าใช้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอจากเจ้ากล้องตัวนี้หมดเลยครับต้องบอกว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เพื่อนเห็นคลิปข้างต้นนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วกล้องตัวนี้มันมีข้อที่วินรู้สึกไม่ประทับใจหลายๆอย่างมากเลยครับ อันที่หนึ่งเรื่องของการสั่นอย่างแน่นอน ขนาดวินนั่งหรือให้เพื่อนถ่ายเปลี่ยนมือกับเพื่อนแล้วนะครับ ก็ยังมีความสั่นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ซึ่งวินรู้สึกว่าไม่ได้ตอบโจทย์กับเครื่องคุณภาพที่เขาให้มาเลย ซึ่งวินคาดหวังไว้เยอะกว่านั้นมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขายังมีโหมด Active เลือกเอ่อในการเลือกใช้ว่าอาจจะแบบเออการสั่นแบบมันดีขึ้น แต่ว่าภาพมันก็ต้องมันต้องแลกมากับภาพที่มันแบบเล็กลงอะไรเงี้ย ซึ่งวินรู้สึกว่ามันไม่โอเค เช่นเดียว วินอยากให้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยแบบมีการสั่นมากกว่านี้ดีนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อไม้ gimbal อีกรอบนึง วินว่ามันคงจะต้องแบบงบบานปลายแน่ๆเลย ถ้าเกิดมีขาตั้งกล้องก็จะโอเคมากๆกว่านี้ ส่วนสีภาพในกล้องวิดีโอนะคะวินไม่ได้ปรับแต่งใดๆก็เป็นสีภาพจากที่วินเอาไปใช้ถ่ายที่ outdoor เลยว่ามันประมาณไหนนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ภาพอาจจะค่อนข้างมืดนิดนึงเพราะวันนั้นฝนตกนะฮะ ภาพมันก็เลยจะมีการแบบมืดนิดหน่อยวินก็เลยอาจปรับแสงให้มันดูสว่างขึ้นแค่นั้น อีกอย่างหนึ่งที่วินรู้สึกว่าไม่ชอบเลยนะครับ มันอาจจะเป็นตัวที่เป็น mirrorless อาจจะไม่ตอบโจทย์กับเรา เพราะว่าจริงๆเราชอบเป็นกล้อง compact มากกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถใส่กระเป๋าแล้วก็ออกเดินทางได้เลย ซึ่งเจ้ากล้องตัวของ mirrorless ตัวนี้เนี่ยหรือว่ากล้องตัวไหนก็แล้วแต่มันจำเป็นที่จะต้องมีเลนส์ซึ่งมันจำเป็นจะต้องใช้ กระเป๋าที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันจะยังไม่ตอบโจทย์กับวิน แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะตอบโจทย์ก็ได้ เพราะว่าเขาเขาก็ไม่ได้แบบใหญ่ อีกข้อหนึ่งนะครับที่วินรู้สึกหงุดหงิดมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวของกดปุ่มวิดีโอข้างบนเนี่ย เรารู้สึกว่ามันแบบเรากดปุ่มเนี้ยพลาดหลายรอบมาก เรานึกว่าเป็นกล้องเป็นกล้องชัตเตอร์ถ่ายภาพธรรมดาแต่ที่ไหนได้มันเป็นภาพถ่ายวิดีโอ ซึ่งรู้สึกแบบ ตังหงิดตังหงิดรู้สึกแบบมันต้องใช้เวลาในการชำนาญในการ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ กล้องของเขาก็มีข้อดีนะครับ ก็คือตัวของเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ body ที่มาใหม่นะครับ เราก็สีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆเลยนะฮะ ตัวจับค่อนข้างแน่นนะครับ เสียงไมค์โอเคทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนข้อที่รู้สึกว่าอยากติเหมือนที่บอกไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัวการถ่ายวิดีโอหรือว่าการสั่นอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ รู้สึกว่าใครที่รับตรงนี้ได้ก็ก็ลองเอามาเล่นดู แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าต้องการใช้ในการ vlog ข้างนอก หรือว่าไปเที่ยวเป็น adventure อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะครับ หรือว่าต้องใช้เป็นขาตั้งกล้องนะครับ หรือว่าใช้เป็นไม้ gimbal แทน อันนี้อาจจะช่วยได้ แต่ว่าหลายๆคนก็คงไม่อยากใช้เงินเพิ่มเพื่อที่จะซื้อ accessory เหล่านี้มาใช้นั่นเองนะครับแบตค่อนข้างที่จะน้อยเกินไป แต่ว่าก็ใช้มันชาร์จแบตด้วย power bank ได้ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาแหละครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้วินด้วย อ่ะกดก่อน กดเลย <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ให้วินด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆนะครับ จะมาอัปเดตสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดไลค์ก่อน